สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษลานพีซีแทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม นะครับ เมื่อนี้ มาจัดโปรคูโบต้า เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง นะครับผม มาจัดโปรคูโบต้า เอ็ม ยู ห้าศูนย์หนึ่ง พร้อมกับมารีวิว อ่าให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งมาดันดินนะครับ ดันดินจักหน่อย ครับเพิ่งลงดินนะครับมื้อนี้ลงได้ห้าสิบกว่ารถ ครับก็เลยว่าสิเอาคันนี้มาเคลียร์ช่วงค่ำจักหน่อยนะครับผมท่านใดเข้ามารับชมแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำในเด้อครับพี่น้องครับผม อ่ะมาเบิ่งตัวตนนะครับผม คูโบต้า เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง ครับผมขนาด ห้าสิบห้า แรงม้าเทอร์โบ เทอร์โบครับผมระบบเกียร์เดินหน้า แปดถอยหลังสี่นะครับผมเกียร์สิเป็นเกียร์คือ หกสิบ นะครับผมแต่ว่าเกียร์เพิ่นก็สิบ่เกะกะ เกียร์เพิ่นอยู่สิอยู่ด้านข้างนะครับผม เกียร์หลักสิบ่อยู่นี่เกียร์หลักสิอยู่นี่นะครับสิบ่คือ หกสิบ หกสิบสิอยู่นี่ ครับผม เกียร์ค่อนข้างเร็วนะครับผม แลนนี่ค่อนข้างเร็ว โฟร์วิวได้นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับจดทะเบียนหกมีนาหกหนึ่งนะครับผม หกมีนาหกหนึ่ง สีสันเดิม ยางนี่น่าจะเดิมพร้อมรถทั้งสี่เส้นนะครับยางหน้าก็พอได้เกาะพอได้ใส่ได้สอยครับพี่น้องครับ ยางหลังกับพ่อ พ่อเบิงอยู่งามอยู่ไอ้ที่ว่ามันขาดเนี่ยเอาไปหุ้มให้เรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ สีสันเดิมรถบ่เคยตัดท่อนนะครับ เครื่องดี เครื่องน้ำบ่ดันบ่ไอ ครับผมรับประกัน เครื่องไม้นี่บ่ขึ้นก็เลยจัดการเปลี่ยนนะครับผม ใส่งานไปสักพักแล้วล่ะครับ ได้ชั่วโมงกว่าๆแล้วล่ะ แต่ว่าชั่วโมงเดิมกะ บ่มั่นใจว่าชั่วโมงเดิมอยู่เท่าไหร่ สีสันก็สวยงามอยู่ครับผม ตรงกระทะนี่ก็งาม ถ่ายสะอาดสะอาดนะครับผม สิ้นลงสิ้นหล่อบ่เคยแกะทั้งสองฝั่ง เป็นรถให้ หลังคานี่เปลี่ยนให้ใหม่ครับผม ฐานหลังนี่ใส่ใหม่รถคันนี้มาเฉพาะด้านหน้านะครับผม มาเฉพาะด้านหน้า เลยใส่ผานหลังใหม่นะครับคันนี้เคยรีวิวไปแล้วครับผมราคาก่อนหน้านี้ก็คืออยู่ สี่แสนห้าพัน นะครับผมเมื่อนี้มาจัดโปรนะครับผมถ่ายคลิปเดี๋ยวแจ้งนะครับผมใจเย็นๆเด้อพี่น้องบางคนก็บอกว่า ราคาใดแจ้งมาโหลดหน้าเพิ่นว่า จ้ะ ให้เบิ่งรีวิวการเฮ็ดงานเบิ่งสกอนว่าราคาเหมาะสมกับที่รีวิวบ่นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวทดสอบการเฮ็ดงานให้เบิ่งครับพี่น้องครับ เหนียวคักครับพี่น้อง สัมพ่อมือนี้เพิ่นลงแค่ห้าสิบรถแล้วก็ เศร้าว่าซั่นครับ ดินบ่เป็นใจครับเหนียว รับประกันเครื่องยนต์ครับตามบ่ดันบ่ไอนะครับผม ลูกปืนแน่น ลูกหมากเดิมแน่นนะครับผม แต่ว่ายางเหนียวเลย ปืนแน่น ลูกหมากแน่นนะครับผมเหนียวคักครับพี่น้อง ครับจัดโปร อ่าราคา สี่แสนห้าพัน ลดเหลือ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทราคา สี่สิบแรงแพงอ่าบางขั้นแพงกว่านี้นะครับผม สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทพร้อมใส่พร้อมซอยปีหกหนึ่งเอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับสนใจกับเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม นะครับผม เบอร์ไลน์กับเบอร์นี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม มีรถพ่อให้เลือกอยู่นะครับฟังปุ่นกับหลายคันอยู่ ครับ ฟังนี่เป็นฟังใหม่ครับผมอุปกรณ์กับมีนะครับอุปกรณ์ อ่าส่วนใหญ่สิเป็นมือหนึ่งนะครับ ยกล่องพุดมัน ผ่าน โรตารี่ตัดหญ้าประมาณนี้ครับผม ส่วนคันนี้ก็ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน สนใจโทรมาติดต่อสอบถามกันได้ครับผมขอบคุณทุกท่านครับ อ่า คำว่าใดเบาผิดเบาถือขอโทษขออภัยนะครับส่วนใหญ่รีวิวแต่ส่วนคำๆนะครับผมเดี๋ยวเอาไปแก้ไขปรับปรุงต่อไปนะครับผม บ่มีอย่างไรประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านครับอ่ะลืมฝากช่อง อ่าช่อง กสิมี ฝากช่องนี้จักหน่อยนะครับพี่น้องครับ ช่องของน้อง อ่า กสิมี ใช่ล่ะ กสิมี นี่นะครับผม ช่องแรก ป๊อปปี้ขายรถไถ พี ซี แทรกเตอร์ นะครับผมอันนี้น้องยูรานนะครับกำลังเปิดช่องใหม่นะครับผมฝากไว้แน่ช่องหนึง แล้วก็ หลงละเด้อบาทนี่ หลงละเด้อพี่น้องอ๋อ อ่าอีกช่องหนึง ครับ อันนี้สุชัชชาประดับสีนะครับผม น้องยุรานคือกันนะครับ อ่าอีกช่องหนึ่ง นี่ครับ อันนี้ของน้องยุรานคือกัน ครับไปอีกช่องหนึ่ง นี่บ่ ครับ อันนี้อีกช่องหนึ่งนะครับผม ตัวนี้ก็เปิดช่องใหม่นะครับ อืมประมาณนี้ครับผม ฝากไว้ในด้วยครับ มีแต่ช่องน้องช่องนุ่งช่องลูกช่องหลาน ครับผม ประมาณนี้ครับผม ผิดพลาดประการใดเพิ่นรีวิวผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์ ไปได้เลยเด้อครับผมฝากกดติดตามให้เพิ่นนำแน่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นนำแน่ครับผม ประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ขอให้เฮงๆรวยๆบ่เจ็บบ่จนจากใจพีซีแท็กเตอร์ครับผม สวัสดีครับ